สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแจ๊คอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแจ๊คจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในสาระเล่มที่สี่นะคะ หน่วยที่สิบหก ภาษาไทย เรื่อง การเขียนพยัญชนะไทยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ การเขียนพยัญชนะไทยนะคะ เราใช้เส้นในการเขียนอยู่ สิบสาม เส้นนะคะเด็กๆ เด็กๆดูเส้นนะคะในหนังสือเลยนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม เส้นนะคะ ว่ามีเส้นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ มาฝากเด็กๆอยู่สองหน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือสาระที่สี่ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเด็กๆเปิดไปกิจกรรมหน้าแรกนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าแรกนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะ แล้วเขียนเครื่องหมายกากบาท ทับเส้นที่ไม่เกี่ยวกับพยัญชนะที่กำหนดให้นะคะเด็กๆคะ เด็กๆก็ดูตัวพยัญชนะที่เขากำหนดมาให้นะคะ แล้วไปดูเปรียบเทียบกับเส้น เส้นไหนที่ไม่ใช่ของพยัญชนะนั้น เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายกากบาททับเลยค่ะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปกิจกรรมหน้าที่สอง หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะ ให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบพยัญชนะที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆคะ พยัญชนะที่กำหนดให้จะอยู่ในกรอบสีเหลืองข้างบนนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็ดูแล้วเด็กๆมาวงกลมในภาพใหญ่ข้างล่างนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ คุณครูฝากกิจกรรมเด็กๆอยู่สองหน้านะคะ เด็กๆทำให้ถูกต้องนะคะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเอง เวลาออกนอกบ้านเด็กๆอย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะคะ คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ